ก็คงไม่มีใครว่าอะไรแต่ผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วมีฐานะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงก็อาจเตะตาสาวๆบางคนได้เหมือนกัน สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว ยู เค วันนี้ จะมาอ่านเรื่องนี้ให้ฟังค่ะไปอ่านเจอมาในพันทิปนะคะ เรื่องมีอยู่ว่า เชื่อไหมว่า Facebook ไลน์ เป็นสาเหตุให้คู่รักนอกใจกันมากที่สุด สำหรับคนที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปและการใช้ Facebook และ ไลน์ นั้น ช่วยให้เรากลับมาเจอเพื่อนเก่าๆนะคะทั้งสมัยอนุบาลประถมมัธยมป.ตรี ป.โท ยังดีที่ไม่มีเนอร์เซอรี่ในนี้เขากล่าวไว้นะคะ ยิ่งแบ่งกลุ่มเปิดห้องคุยกันแล้วยิ่งสนุกสนานเพราะได้เจอเพื่อนเก่าๆความทรงจำเก่าๆรวมถึงคนที่เราเคยแอบชอบแอบกรี๊ดก็มาให้ได้คุยกันอีกหลังจากที่ไม่เจอกันมาหลายสิบปีนะคะ ในเมื่ออายุอานามมากขึ้น ความเก่าในชีวิตก็มากตามจะบอกว่าหน้าด้านก็จะตรงๆไปหน่อย จนหลายๆคนไม่อายที่จะบอกเพื่อนเก่าบางคนว่า เฮ้ยฉันเคยชอบแกนะ ทั้งๆที่ตอนนู้นก็ได้แต่หน้าแดง ไม่กล้าบอกใครนะคะสำหรับคนในวัยนี้การที่ใครบางคนมาบอกว่าแอบปลื้มถือเป็นมงคลสูงสุดอย่างหนึ่งในชีวิต หากยังโสดอยู่ก็อาจจะถือว่าเป็นจังหวะเหมาะที่จะได้ก้าวลงจากคานเสียที แต่หากแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ถือว่าได้มีอะไรในใจให้มันกระชุ่มกระชวยบ้างนะคะ แต่สำหรับหลายๆคนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ ในรอบปีที่ผ่านมาเพื่อนฝูงหลาย หลายคนรอบๆตัว มีสามคู่ที่จะต้องประสบมรสุมชีวิต คู่ สองคู่ในนั้นถึงขั้นหย่าร้างหย่าขาดจากกัน เพียงเพราะมิตรภาพจาก Facebook หรือจากไลน์นี่เองนะคะ คู่แรกเป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานโดยที่ฝ่ายชายเคยแอบชอบฝ่ายหญิง และยังคนชอบอยู่ถึงเวลาจะผ่านไปมากกว่าสิบปี และฝ่ายหญิงไปมีครอบครัวแล้วก็ตาม แต่สมาร์ทโฟนก็กลายเป็นสื่อให้ทั้งคู่ได้กลับมาเผยความในใจ ปรึกษาสารทุกข์สุขดิบและกลายเป็นการนัดพบกันในที่สุดนะคะ เพียงแต่ฝ่ายชายบอกว่า ผมยังรอคุณอยู่นะก็ทำให้ฝ่ายหญิงตัดสินใจหย่าขาดจากสามี เพราะเธอรู้สึกว่าสามีมัวแต่รักลูกไม่มีเวลาให้เธอไม่เหมือนเขาคนนั้นก็แง่ละมันก็ต้องไม่ดูแลลูกเรานี่หว่าอันนี้วิญญาณความเป็นพ่อของ คนที่พิมพ์นะคะ ส่วนคู่ที่สองปลายปีที่แล้วเพื่อนโทรกลับมาคุย กับ ผู้เขียนนะคะอย่างร่าเริงเพิ่งไปนัดเจอเพื่อนเก่าในกลุ่มไลน์แล้วก็ยังพบเยเด็กกระโปโลพร้อมก็หลองกองสมัยม.ต้นกลายเป็นสาวงามที่ใครๆก็เหลียวมอง ซึ่งหากว่ากันตามความเป็นจริงแล้วสาวๆในวัยสามสิบอัพ ผมเชื่อว่าสวยกว่าสมัยเรียนอย่างน้อยก็ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปละครับ เพราะเธอไม่ใส่ใจตัวเพราะเธอเริ่มใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากขึ้นแต่งตัวเป็นและกล้าโชว์ในสิ่งที่ควรโชว์นะคะ ลำพังแค่ชื่นชมความสวยงามความน่ารักของเพื่อนเก่าก็คงไม่มีใครว่าอะไรแต่ผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วมีฐานะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงก็อาจเตะตาสาวๆบางคนได้เหมือนกัน จนถึงวันนี้ ผู้เขียนบอกว่า เพิ่งรู้ว่าเมื่อทั้งคู่ ประสานต่อความสัมพันธ์กันแล้วใบหย่าก็ตามมาในที่สุดนะคะคู่ที่สองหย่ากันแล้วนะคะ ส่วนคู่สุดท้ายพิเศษกว่าคู่อื่นๆที่เคยเป็นแฟนเก่าคือ เขียนแค่นี้ก็คงพอนึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโดยแฟนเก่าคู่นี้ต้องเจอปัญหายุ่งยากซับซ้อนเพราะทั้งคู่สองคนมีครอบครัวแล้ว นะคะแล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นไม่มีปัญหาครอบครัวเลย แต่เมื่อถ่านไฟเก่ามันคุขึ้นมาปัญหาที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่เรื่องของคนสองคนแต่กลายเป็นเรื่องห้าหกคนขึ้นไปเพราะแต่ละฝ่ายก็มีลูกมีเมียมีผัวต้องดูแลกันอยู่นะคะ คู่ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ยคู่นี้ยังยังดีที่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ไปถึงขั้นที่ทำให้ครอบครัวล่มสลายแตกแยก และมีเพื่อนฝูงที่รู้เรื่องเสนอตัวเป็นขาเผือกนะคะเข้ามาแก้ปัญหาจนยอมแยกย้ายกันไปโดยครอบครัวของทั้งคู่รับรู้ความจริงและมีรอยร้าวเล็กๆในครอบครัวที่ต้องกลับไปเยียวยากันเองนะคะและหลังจากนี้ก็ขอภาวนาให้ คู่สุดท้ายเนี่ย ยังคง สถาบันครอบครัวอยู่นะคะ ดังนั้นทั้ง Facebook และ ไลน์ ก็ดูเหมือนจะตกเป็นจำเลยไปในกรณีนี้รวมไปถึงสมาร์ทโฟน iPad iPhone ทั้งหลายนะคะที่เติมเข้ามาในอารมณ์ของคนเหงาในยามนี้นะคะ แต่คนเขียนเชื่อว่าตัวเราเองนี่แหละถ้าหากรู้จักยับยั้งชั่งชั่งใจ รู้จักหิ ฮิริโอตปะ และรับผิดชอบชั่วดีปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิดเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ถ้าคุณมั่นคงในความรัก มั่นคง และซื่อสัตย์ นะคะแล้วไม่คิดนอกลู่นอกทางรู้จักยับยั้งชั่งใจ ยังไงเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะอย่าไปโทษสมาร์ทโฟนอย่าไปโทษ Facebook อย่าไปโทษโลกโซเชียลเลย เรื่องทุกอย่างเรื่องผิดพลาดหลายๆอย่างมันเกิดจากตัวคนล้วนๆนะคะ โลกโซเชียลทำให้โลกแคบลงทำให้เราสามารถพบ กลับมาพบเพื่อนฝูงกลับมาพบเพื่อนใหม่หรืออะไรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะนอกลู่นอกทางมันขึ้นอยู่กับ สันดานและนิสัยและความมักมากมักง่ายของในแต่ละคนเท่านั้นเองนะ นะคะโลกโซเชียลไม่ได้เป็นเหตุไม่ได้เป็นสาเหตุเลยแต่ทุกคนไม่ไม่ไม่โทษตัวเองแต่จะโยนความผิด ไปให้ รอบๆข้างนะคะ ก็จะโทษว่าเฮ้ยเพราะว่าโลกออนไลน์เพราะ Facebook ทำให้เมียผมนอกใจเพราะไลน์เพราะ Facebook ทำให้ผัวฉันนอกใจเพราะเว็บนั้นเว็บนี้ทำให้ เมียผมทำให้สามีฉันนอกใจ ทำให้เกิดปัญหาหย่าร้างกันในครอบครัวแต่ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่เลยมันขึ้นอยู่กับสันดานของแต่ละคนล้วนๆนะคะ มันมันเลยทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา คนเราสมัยเนี้ย ในเมื่อ โลกสมัยนี้ทุกอย่างง่ายทำอะไรก็ง่ายง่ายไปหมดนะคะติดต่อสื่อสารกันง่ายนู่นนี่นั่น ก็เลยเป็นคนง่ายๆความคิดง่ายๆ ก็เลยเกิดปัญหาง่ายตามมานะคะทุกอย่างเกิด ตามมาเรื่อยๆ อย่างที่คุณคนนี้เขียนนะคะ เอ่อก็คือ โทษแม่งทุกอย่างแต่ไม่โทษตัวเอง ดังนั้น จะทำอะไร คนเราขอแค่มีสติ รู้จัก ละอายและเกรงกลัวต่อบาปรู้จักว่าเฮ้ยนั่นผิดนี่ถูกโอเค ในรักแรกหรือรักเอ่อในวัย กระเปาะรักแรกพบหรือในวัยเรียน เรามีได้นะคะแต่มันก็คือเรื่องที่ผ่านมาแล้วต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะ ความรักสมัยก่อนมันก็คือสมัยก่อน นะคะเมื่อเราเดินหน้ามาแล้วอยู่กับปัจจุบันเพราะว่าการที่เราจะแต่งงานมีครอบครัวหมายถึงเรารักกันเราก็เลยมาแต่งงานกันนะคะแล้วก็มีลูกด้วยกันยังคงครองอสถาบันครอบครัวอยู่ด้วยกันดังนั้น อะไรที่ผ่านมาแล้วเลี่ยไล่ลายทางก็ให้มันจบไปอย่าเอาอดีตกลับมาทำร้ายชีวิตในปัจจุบันของคุณเพราะว่า คุณแน่ใจอย่างไรว่าคุณกลับไปหาอดีตแล้ว มันจะไม่จบลง หรือว่ามันจะไปได้สวย ไม่มีอะไรการันตีอนาคตของคุณได้เลยใช่ไหมคะ หนังสือเล่มเก่า อ่านยังไงตอนจบมันก็จบแบบเดิมๆนะคะ มันไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว เหมือนเหมือนคนเราอะ นิสัยยังไง มันก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ยังไงเรื่องนี้ไปอ่านเจอมา เอ่อมัน มันเป็นเรื่องตั้งแต่สมัย กี่ปีแล้วเนี่ยอืม สมัย หกปีที่แล้วนะคะ เขาเตือนความจำมา จากเฟซเก่านะคะ เออเห็นไหม นี่ค่ะ นะคะ ก็เลย อ้อเรื่องนี้น่าสนใจเอามาอ่านให้ฟังดีกว่านะคะ วันนี้ก็จบกันแค่นี้นะคะ ยังไงเดี๋ยว มีอะไร เจอกันในคลิปหน้านะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ